ใหญ่อยู่นะไอ้เหี้ย
เขียวไอ้เหี้ยใหญ่นะ ใหญ่แล้วเนี่ย
ไปไกลไป มันจะขึ้นบนน่ะ มึงไปไล่ดิ
เดี๋ยวให้พี่
บ้า ไป มองหน้ามองหน้าคน ไปเลยไปเลย ไป ไอ้เหี้ยขนลุกไอ้สัส
กลัวแค่ได้ยินไม่ได้กลัว
เอองูเขียวทำไมตัวใหญ่แล้ววะ
ไอ้เชี่ยเลยจ้องมาเลย
เย
ไอ้เชี่ย้มึงดูสะบัดหัวเลย
ไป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 
แล้วก็โดดใส่เลย
ทำไมตัวใหญ่แล้ววะ
เชี่ยมันเริ่มเลย
ไปไล่มันนะ
ไป
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้เชี่ยระวังนะมันฉกมึงเลยมันร้อนแล้วนะ ไอ้เชี่ยมันเริ่มไอ้เชี่ยโอ้มันอ๋อ
เนี่ยไปแล้วไปแล้ว มัน
มันจะกัดตุ๊กแก
จะแดกตุ๊กแก
ไล่แกเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ปล่อยมันวะ
เออ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยกูก็ไม่เห็น
ไม่รู้ว่ามีตุ๊กแก
มันไล่ตุ๊กแกอยู่เหรอ
เออ
ไอ้งูพวกนี้ชอบกินตับตุ๊กแกเนี่ย
เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ไปลงไปนู่นละ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่รู้แม่มัน
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ตุ๊กแกเนี่ยตัวหนึ่งอยู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ไงเมื่อกี้มันจะกินตุ๊กแก
เฮ้ยทำไมมันนิ่งยังวะ
ตอนเห็นงูไง
ใช่เหรอ
งูเขียวไอเนี่ยชอบกินตุ๊กแก
งูเขียวไปแล้ว
ตีตุ๊กแกเลย
ไอ้หลาใจดิเฮ้ยเดี๋ยวแหละ
ไหน
เดี๋ยวดูงูไปหรือยัง
ดูงูก่อน
งูไปแล้วงูไปแล้ว
อยู่ไหน
ตายแล้ววันเนี้ย
หืม
มันตายยังวะ
ยัง
ไม่ใช่มันตายแล้วงูกัดมันไม่ใช่เหรอ
เออตายแล้วว่ะ
โอ้ยังยังยัง
เอายัง
ทำนิ่งเฉยๆนี่หว่าไอ้เหี้ยเห็นงู
มันเหมือนมันป้องกันตัว
แกล้งตายน่ะ ตายจริงเว้ยไอ้เหี้ย
งูไปยังวะ
ไปแล้ว
ไม่รู้ว่ามัน
โอ้โห
ตุ๊กแกอยู่ไม่งั้นไม่ยุ่งหรอก
เออ ตุ๊กแกมันเริ่มเลยไอ้เหี้ย
กูมาขี้นะเนี่ยโอ้โห
ขี้มันตกหายเลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยเหมือนวันนั้นผมขี้อยู่ไอ้สัสไอ้นี่มันดักตุ๊กแกไว้ว่างูมากินไอ้เหี้ยมันติดไอ้กูขี้อยู่ วันที่ตูดกูไอ้สัสกูรีบลุกเลย ดีแล้วมันติดเกาดักหนูไอ้เหี้ย